ไข้แล้วก็แผลไหม้หมดเลยข้างหลังร้อนอยู่ข้างใน ทำคีโมแล้วทีนี้ผมมันก็ร่วงหมด มันท้อตั้งแต่ตอนเห็นสภาพตัวเองแล้ว แล้วก็ผอมดำ ไม่ไม่เหมือน คนปกติแล้ว แต่ก็ตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็เป็นโรคนี้ด้วย เขาบอกว่าคงไม่รอดทั้งแม่ทั้งลูกแล้วแหละ กินมาได้ประมาณขวดขวดแรกจะรู้ตั้งแต่เจ็ดวันนะคะ มันมันเบาตัวตื่นมาเหมือนกับว่ามันลุกเดินได้ว่าอย่างนั้นเถอะจากที่เรานอนนอนมาปีกับสองปีอ่ะมันเดินได้หนูก็ตะลึงตั้งแต่ตอนเดินได้แล้วอ่ะ
เพราะปกตินี่คือ
ปกติ เราใส่แพมเพิร์สนอนอ่ะเราลุกเข้าห้องน้ำเองไม่ได้เรากินข้าวเองไม่ได้ แล้วก็มือไม้นี่ก็สามารถกำเองได้ จากที่เราทำอะไรเองไม่ได้ ก็เหมือนกับว่าเราได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาแล้วก็กินมาได้แค่สองชุดอะสองชุดคือสามารถแต่งตัวทำอะไรปกติเอาเองได้แต่ก่อนเสื้อผ้าใส่เอาเองก็ไม่ได้ทำอะไรเอาเองก็ไม่ได้คือต้องรอให้คนมาช่วยเหลือตัวเองได้ผู้หญิงค่ะ
อืมแล้วคลอดออกมาสมบูรณ์ปกติ
น้อง สมบูรณ์ปกติทุกอย่าง
แต่ระยะเวลาช่วงที่ท้องเราทานยาของเรา
ใช่ธัญญามีตัว เคดีเคดีกับเนก้าแล้วก็อาริยา
ไม่รอดอ่ะถ้าไม่รอดจากปากหมอแล้วเราจะไปเชื่อใครแล้วขนาดคุณหมอก็ยังบอกว่าไม่รอดเลย
ก็เหมือนได้ลูกสาวคืนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่า จากที่คิดว่าจะไม่มีวันนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อืม เพราะว่าตอนที่รักษาเข้ามาใหม่ๆนี่ แม่คิดว่าลูกจะไม่อยู่กับแม่แล้ว พอมาได้กินพลนาเคดีของเราดีขึ้นค่ะ พลนาเคดีให้ชีวิตใหม่ลูกสาวค่ะ
กระดูกทับเส้นไขมันเบาหวานแล้วก็ กระดูกเสื่อมสามสี่ปีแล้วเนาะสบายเลยนะยกได้หมดเลยเมื่อก่อนทำนี่ไม่ได้นู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันป้อเลยเนี่ยแล้วก็หลังก็ไม่ปวดแล้วเนี่ยท้องไส้มันลุ่งหมดเลยเนี่ย จิตใจสบายเนี่ยก็ลูกชายมันน่ะเกา ก็ตั้งหลายปีแล้วปวดไปฉีดยาก็ไม่หายหมดไปเยอะเลยเนาะน้อมแนะนำให้กินยาทีนี้แบกมันเนี่ยสบายเลย เรียกเขาจะหายขาดเลยนะอืมจริงบ้านมันโกหกเลยต้องจะหาทีเนี่ย มันโกหกมันตอแหลด้วยไม่เอา บาปกรรมตะลูก บอกสาธุหายจริงๆนึกก็นึกนึกกันนึกก็เทวดามาโปรดเนี่ย ก็รักษาหมดมาเยอะเลยหนู
มันคีบรองเท้ามีอยู่มันมึน จ้ามันคือมันมีในแห้งเนี่ยว่ามันก็ดีขึ้นอยู่ครับ ดีขึ้น
แล้วตอนนี้คีบอยู่ไหมรองเท้า
อยู่ <laughs> มีรุดดอกบันนี้เถอะ
สามวันเห็นผลแล้วที่จุดจัดจุดจัดนะวันที่เจ็ดมายู่ล่อล่องไปกับคนนี่ล่นจะก้นนี่เนี่ย แน่แน่สูพอเหียพอโลพอโลไอ้นี่น่าน่ามันจะไหนมันหายก็ หายละถ้าบ่หายน่าจะมาขายจีนนี่ยัง
ปกติจะเดินแบบนี้
เนี่ย เจ้า
แล้วตอนนี้ครับ
มาเดี๋ยวนี้ อืม เดี๋ยวนี้ เออ
โอ้โห
นี่ สบายมากเจาะถ้าหายนี่แล้วนะสวะสวะมันฮ้อนอย่ามันนี่เหาะเหาะคุณ
อ๋อมันจะมันจะร้อนออกปลายเท้านี่ปลายนิ้ว
เจ้า เขายกพอนี่มันจะเปี้ย
ครับ
เห็นแม่ทงตีนเขาพวกซื้อทงตีนเขาเพื่อแม่โหลนะไอ้เนาะ ลูกบ่าวซื้อมือโหล เอามาใส่ปัดโทยางกับมันน้ำหัก เอาไปซักแม่บัดต้องซักแม่ทิ้งไปเลยบึดใส่หมูกูพอลองมาเลยจะเชียงกี่กูนะเชียงเจ็ดกู มันดูดออกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยละเหรียญนี่นิ้ว
ที่กินพอลิน่าเคดีไปเนี่ยนะ
เจ้าเจ้านี่เม็ดมันบอกข้างล่างมันบอกไว้เนี่ย
อืม
นี่ไปให้เม็ดพอโอ้
สารพิษอะไรอยู่ในพอกินในนี้เข้าไปมันขับออกมาเลยเหรอ
จะเป็นสารพิษ เจ้า
ครับ
นี่นี่มันจะเป็นเลือดเลยนะมันจะเป็นแผลเลยนะ
ครับ
เม็ดกระแจกเลือดตืดตืดออกโอ้ยแสบไปแสบเงา
โอ้แม่ใจเด็ดมาก ก็ดึงออกเออเหรอ
จัดแห่งผ้าปัดโทษมันปวด โอ้ มันแห้งผมเกาหลีแต่ได้ยินอยู่หันออกทีวีอยู่
ครับ
แล้วก็พอดีมาป้านี่ปัดโทษตัวสมที่ออกทีวีเลยนะ
เออ
ก็เอานะมากินนะ
ครับ
กินก็เลย สุดยอดเลยอะสุดยอดว่ะอ่ะเออ
โอ้โหสุดยอด
เป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ เป็นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ตอนนี้ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ ประมาณ เจ็ด ปีนะคะ ก็รักษามาตลอด รักษาตัวมาตลอด จากที่ตัวตัวประมาณนี้นะคะ ผอมค่ะ เหลือแค่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า คิดดูนะคะว่ามันจะผอมขนาดไหน แล้วนอนแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย คือเราไปทำคีโมมาเนี่ย บอกก่อนเลยนะคะว่ามันจะไข้ แล้วจะไม่มีแรงเลย จากที่เราทานข้าวไม่ได้นะคะ จะหิวบ่อยมาก เริ่มทานได้แล้ว จากที่เราปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เราก็เอ่อเริ่มผ่อนคลาย นอนหลับลึกขึ้นนะคะ ก็ทานไปเรื่อยๆจนเราถามแม่แม่เอาอะไรให้หนูกินน่ะ เออแม่บอกว่า เนี่ยตัวเนี้ยอ่ะแม่ขายอยู่คือ คือตัวนี้นะคะโพลีนาเคดี แล้วก็บวกอารยา แล้วครั้งสุดท้ายชุดที่สองนี่คือแม่ให้ทานไนติก้าเข้าไปด้วยสองชุดนะคะ ก็เริ่มเห็นผลว่าเออเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะ พอตอนนี้ทานชุดที่สามเอ่อเมื่อสักประมาณปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนที่แล้ว คุณหมอโทรมาเลยค่ะ คุณรัชดาพรใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะ ผลเลือดออกมาแล้วนะคะ คุณไม่ต้องไปทำคีโมแล้ว ร้องไห้เลยนะคะ คือความที่เราดีใจ ร้องไห้แบบไม่เก็บเสียงเลย ออกมาแบบเต็มที่เหมือน เหมือนตอนที่หมอบอกว่าเราเป็นอะ คือแบบมันดีใจ หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะได้ยินคำนี้
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหันใจไม่อิ่มหันใจไม่พอกันแล้วกัน แล้วตอนนี้หายไปขึ้นเขามันมันสบายเลยไม่ได้พักเลยตอนนี้
เจอเนี่ยแล้วก็ไอนอนไม่ได้ ตีสี่แล้วก็ขึ้นแล้วก็ขันใจก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้นั่งอยู่แหละแป๊วเอายามาให้แม่กินหน่อย ยาดียาสูบน่ะ ลงเลย อันหอมไปแล้วหันใจได้เลยค่ำๆสี่โมงแรงก็นอนได้เลยไม่เป็นอะไร
ผมเชื่อคนยากก็ยังไงมันมันปวดปวดหนักๆเขาก็เออเอาไหนๆกินก็กินว่าลองดูสิมา
อ่า
ลองทนทนมันดูเออมันก็ได้ผลเพราะขาผมเนี่ยมันนั่งมัน นั่งไม่ได้มาเป็นปีๆแล้ว ทำบุญที่นั่งศาลาไม่ได้ไม่ต้อง นั่งกับพื้นนั่งไม่ได้เลยมันดีก็คือมันลักษณะที่ว่ามันคล้ายๆว่ามันหายปวดแล้วเหมือนกับเราไม่เป็นไรอ่ะ
มันสามือสาเท้านะขณะเอาไปจับตะมิดแล้วยังขันไปฟันเธอเขาก็มิดหลุดมือไปซิเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้ฟันได้สบาย
เป็นมาเจ็ดแปดปี แต่กินยาชุดเดียว
ชุดเดียวเออมันดีขึ้นอันสามือสาเท้านี่มันหายมันดี
คนพิการมันปัดสุขภาพแล้ว ตาบอดอย่างหนึ่งนี่หมอมานะเขาเห็นบัตรพิการให้
มองเห็นไหมเมื่อกี้มองเห็นไหมทำแบบนี้
ก็เห็นเลย
แต่ก่อนมองเห็นไหม
มองเห็นนั่งมืดมืดเลยเขาปิดข้างขวา ก็มองเห็นเลยนั่นคือเนี่ยแต่ก่อนนี่หนังอยู่ที่นี่เห็นเลยนะเมื่อก่อนอยู่อย่างเงี้ยต้นลำไยนี่มองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหมด
แต่ก่อนทำงานนิ้วจะล็อก ล็อกอยู่เงี้ยต้องมาบิดออกมาบิดออกถึงจะทำต่อได้แล้วก็มาบิดออกบิดออกเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องเลยเดี๋ยวนี้ปกติเป็นมาประมาณเจ็ดแปดปี
เป็นโรคพุ่มพวงนะจะไม่รอดแล้วนะเข้าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้า
ที่เขาเรียกไอ้โรคพุ่มพวงอ่ะ มันก็ดีขึ้น
ฉันก็ชาตรงเนี้ยชาไปหมดเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ชาแล้ว
ป้าผ่าอย่างเดียวอุ้ยผ่าก็ทำงานแล้วลูกต้องเรียนด้วยก็เลยตัดสินใจไม่ผ่าพอดีเพื่อนมา มันแนะนำว่าเอ้ยมันมียาดีลองดูลองซิว่าไม่เชื่อตอนแรกเราไม่เชื่อนะแต่พอไปเห็นยาเรารู้จักไงสมเกาหลีเราเคยเห็นเราเคยว่ามันดังมานานแล้วเราเคยได้ยินว่าสมเกาหลีตังกุยจับนี่เรารู้ว่าเขาเกิดตั้งนานแล้วเนาะเราก็ห้าสิบกว่าเราเคยได้ยินก็เลยตัดสินใจซื้อจับสากจับอะไรนี่จับไม่ได้เลยหั่น เราจะทำกับข้าวหั่นหมูหั่นอะไรนี่มันไม่มีแรงเลย ตอนนี้หั่นได้สบาย
เป็นริดสีดวง <laughs> ดีขึ้นดีขึ้นมากๆแบบมันหายสนิทเลยนะ
หายเลยเหรอ
หายหายสนิทไม่เจ็บไม่ปวดไม่พองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลือดออกสามสิบปีแล้วอ่ะเป็นอ่ะ เป็นมานานแล้วนะตั้งแต่คลอดลูกใหม่ๆอ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มันแห้งแห้งสนิทเลยเหมือนอะไรเหมือนหนังอะไรอยู่แบบ กินเคดีกับอาริยา